เฮ้ย
ทำไมมันขับแล้วหลุดวะมันขับแล้วหลุดวะ
ถ้าขับแม่งระเบิดล่วง
แตกหนึ่งลูกเลยน้อง เก็บไปยังเก็บไปยัง
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว รถชนรถชนรถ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 
ลงหนึ่งตัวลงหนึ่งตัว ลงสองเลยลงสองเลยลงสองเลย
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
เจ็บ
หัวแตกตายตายพี่
สวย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 
รถมันน้ำมันหมดน้องรถมันน้ำมันหมดน้อง
เจ็บ เข้าไปฝั่งนู้น
แตกหนึ่งหัวแตก
ไม่หมดว่ะพี่ หัวแตกตัวหลังอะ
รถมันเข้าบ้านไม่ได้นะ
ตายปะสวย
ตัวหลังตาย ของเต็มตัวเลยวะ
มาแล้วมาแล้ว บึ้มได้ป่ะพี่
มันขับหนี
มันขับยาวไปนู่นเลย
มันอยู่ซอยแล้ว
เก็บศพนะยังประวิตร
เก็บแล้วเก็บแล้ว
น้ำมันหมดปะเนี่ยดูดิเนี่ยดูดิน้อง
นะมันจอดอ่ะมันจอดเลย
มา
มันอยู่ข้างในรถ
ยิงได้นะประตูหลังยิงทะลุได้นะ
มัน รอ
นี่ขับไปเรื่อย
มันจะต้องขับเข้าบ้านมันติดมันติด
เอาระเบิดไก่ไหนไปแปะเลยระเบิดไก่อะที่เอามาไปที่ใครเก็บมา
มันติดมันติด
ผม
โดนโดนโดน
แปะไปเลยดิน้อง
เฮ้ย
เอาเก็บชิบหายประวิตร
ไม่โดนมันทำหนี
แปะ เองแปะงั้นมันก็เคยโดนนี่
แปะได้เออหรือมากกว่าวิทย์
มันขับเข้าไปแล้ว
เจ็บ
มีป้อมปืนนะ
เอาปืนยกเอาปืนยก
ป้อมปืนยกเหรอขวายกปะ
เจ็บ
ใช่ใช่ใช่
ซ้ายยกปะเข้าไปเลยไหม
ยกหมดเลย
ยกหมด
เข้าไปเลยไหม
เข้าได้นะ
ยกหมด
เข้าดิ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  เข้าเลย
เฮ้ยมีนี่
เข้าเลย อยู่ขวา
ลุมเลย ลุมเลยน้องลุมเลยลุมเลยลุมเลย
โดน เออ
มันจะมีประตูมันมีประตูเดี๋ยวพี่แปะระเบิดใส่รถมันน้อง มึงเหิมเกินมาได้นรก
ไปเลย
แปะไม่ได้วะน้องแปะไม่ได้วะแปะไม่ได้วะ มันวางใกล้
วางได้ปะ
วางกับพื้นอะ
ไม่ได้เลยวางใกล้ไม่ได้เลย
วางกับพงกับ
นี่ผมวางอยู่
ตรงไหนตรงไหน
วางเลยวางเลยวางเลย กระจายหมดกระจายหมด
ยิงเลยยิงเลยไปเลยยิงเลยยิงไปก่อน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 
ยิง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 
ระเบิดรถแม่งเลยมันชอบลืมน้อง
อย่าเดี๋ยวพื้นแตกพอเดี๋ยวพื้นแตก
มันชอบลืมมันชอบลืมขวางประตูไว้ไหนขวางประตูไว้ไหนมันออกไปประตูน้อง
ไม่ทันที่มันปิดแล้วมันปิดแล้วมันเกิดนอกมันเกิดนอกมันปิด
เออ รถมึงพังไปดิไอ้นรก
รถมันพังละ เข้าไปเคลียร์เตียงหน่อย
ไม่ได้เข้ายังเข้าไม่ได้
วางได้อีกลูกปะ
ลองป้อมธนูนะป้อมธนู
ป้อมปืนว่ะน้องป้อมปืนว่ะ
อุ้ยมีของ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  มีของอยู่ในกระเป๋านี่น้อง
ของเยอะเลยนะ ดูแล้วใช่ปะ
ดูแล้ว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 
เหลือ 24เหลือ24ผมเจาะปะ
มีของ จอดเลยจอดเลยจอดเลย
เดี๋ยวไม่ให้แตกไปเลย เออเออ เอ
พังละ
อมึงห้าวนะไอ้ห่านี่แมวขับรถปวดอยู่นั่นแหละ
โปเต้หลบ
หาต่อแปนออกน้องพี่มีไม้ไหนพี่มีไม้พี่มีไม้น้อง
มีแปนนะพี่มีแปนนะ
มีอีกคันนึงน้องมีรถพยอยอีกคันนึงระเบิดไม่ต่ออีกไหม
ลองป้อมปืนดูเช็คป้อมปืนก่อน
เอ้ย ไม่ไอ้ป้อมปืนขวาไม่รู้นะ
ไม่มีฝั่งนี้ไม่มีโล่ง
โอเคพรุ่งนี้ถ้าเราบึ้มพี่เราเอารถมาเจาะเอารถมากระแทกก่อนแล้วค่อยโยนของเข้ามา
มันมาแล้วมันมาแล้ว
น่าจะได้ปะพี่แหนมเอารถมากระทุ้งก่อน
ไหน
นี่มันชอบป่วนน้องมันเลด
ได้
ไม่หมายถึงว่าพรุ่งเนี้ยเอารถมา
บ้านเรา
เอาพวกเนี้ยได้
กระทุ้งก่อนแล้วค่อยโยน
มาจ่อยแตกโปเต้มาจ่อยแตกทีนะโปเต้เหลืออุ้ย300เลยเหรอคันนี้เหลือเยอะกว่าน้อง
นั่นแหละ เหลือ100 เหลือ100
อ๋อหลังเหรอ
ใช่ใช่
มีระเบิดนะมีระเบิดนะมีระเบิดนะ
ป้อมถนนนะป้อมถนนนะป้อมถนน
เอ่อไออีกลูกหนึ่งพี่ กดเลยโดน
ตายขวาตายขวาตาย
มันออกมามันออกมามันอยากเจอมันอยากเจอมันอยากลองของ
โดน
เฮ้ยพี่กระสุนหมดว่ะ
โดนตาย
สวย
มีใครมีกระสุนปะ
กระสุนอะไรพี่เก็บศพมันเลยนี่ศพนี้
ไหน
ตรงผม แต่เป็นกระสุนธรรมดา
ธรรมดาก็ได้หมดทุกอย่างแล้ววะ
อะ โยนให้แล้วพี่แหนม
บอกมึงให้ระเบิดเลยไอ้นี่
โปเต้อยู่ในตรงไหนวะ
มันไปหลอยทุบบ้านเราครับหลังเนี้ยเราจัดการมัน
นี่ไง นี่นี่นี่
มีบันเดตปะโปเต้
มีพี่อะโยนละ
เอารถมึงแตกเป็นผุยผงเจ็บ
ไอ้ใครใช้ลูกไฟเดี๋ยวผมยิงข้างบนก็ได้มันจะได้เดินไม่ได้ แตกหมดยัง
หลังคาหลังคา จะแตกยังรถอะ
เดี๋ยวบ้านมัน ผมไปหาทางต่อก่อน
เหลือเยอะพี่เหลือเยอะเหลือเยอะ
พี่นี่แปะระเบิดให้น้อง
อันนี้หมดแล้วนี่
พี่แปะใส่หัวเก่งมาเลย ผลักพี่ผลักระเบิดมาผลักระเบิดมา ผลักรถผลักรถ
มีบันไดปะถ้ามีบันไดออกได้อยู่
โอ้ พี่โดนธนูเอ้ยแล้วไอ้ป้อมปืน
อยู่เฉยพี่อยู่เฉย
กระเป๋าพี่ตกนะเก็บด้วยน้องกระเป๋าพี่ตกใช่ไหมข้างหลังอะ ของเยอะนะในกระเป๋าอะ
โอเคโอเคโอเค
ของในตัวมันอะพี่เก็บมาเก็บไว้ที่พี่ปั๊มยาก่อน
เออใครโดนอะประวิตรเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันออกมายิงตัวเปล่า
เก็บกระเป๋ายังโอเค
เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
อาทิตย์ต่อไปไม้หาทางออก
ในรถนี้ไม่มีของ
เราต่อไปไม้หาทางออก
เอ่ไม้มี100อะ
นี่ต่อขึ้นเนินนี้ได้นี่น้องน้องขึ้นนี้
อุ้ย
ต่อขึ้นนี้แหนม
เป็นพี่ผมจะตายว่ะ
นี่แหนมนี่แหนมนี่แหนมน้องต่อขึ้นนี้แล้วออกได้
มาเล่นฝั่งนี้ประวิตร
พี่ต่อก่อน เราต้องดันรถไปปะยาผมหมดอ่ะ
ใช่ใช่ดันรถแล้วกระโดดขึ้นรถ
ใครมียาอีกปะ
มีโยนละพี่แหนม นี่
เปเต้ดันรถก่อนนี้ดันรถลองป้อมปืนนะ
เอาอาหารเอา โดน โอ้ผมตาย
หัวแตก
เจ็บ
ผมตายผม
ตาย
เจ็บผมตายผมตาย
ตายวะ
ขบวนตาย
ผมตายผมตาย
โปเต้ตายเหรอ
พี่เก็บศพพี่เก็บศพ
ใช่ใช่ใช่
แชร์เตียงรถให้โปเต้หน่อยได้ปะ
เก็บศพมันก็เก็บไม่ได้น้อง ต้องผลักรถต้องผลักรถว่ะ
ปิดไอ้ตัวขวานี่
คันนี้ผลักได้นะผลักไปได้ปะ
เต้ เต้เกิดได้ปะพี่แชร์เตียงให้แล้ว
เอารถเยอะเอารถเยอะ
หรือจะให้ผมเอารถกระแทกไป
โอ้ยพี่ตาย
ออกได้ไหม
พี่ตายพี่ตายพี่ตาย